สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO ค่ะ และวันนี้นะคะเรนจะพาทุกคนมาชมผลงานการติดตั้งค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ในรถ Honda HRV คันนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เข้ามาเพิ่มเป็นฟิล์มใสกันรอยเบ้ามือค่ะ อันนี้ก็ที่ช่างติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มใสกันรอยจุดเสี่ยงภายนอกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ตัวนี้ก็ เรียบร้อยอ่ะ มาดูกันในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ เราก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ อยู่ข้างคนขับด้านนี้เลย เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะคะ ก็จะมีไฟสีฟ้าแบบนี้ติดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่ช่างก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บสายไฟยึดเข้าจุดเดิมทุกจุดนะคะ อ่า ฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะ สวิตช์ปิดฝาท้ายนะคะ ตรงนี้ก็เราสามารถสั่งปิดได้เลยค่ะ แล้วก็จะมี safety นะคะ เป็นกันหนีบค่ะในฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวลินจะมา test ให้ดูนะคะนี่ ที่จะบอกว่าแทบจะไม่เจ็บเลยนะคะ กันหนีบเป็น safety ของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่คุณลูกค้าจะได้ไปนะคะ ฝาท้ายของเรานะคะ จะปิดนิ่มและเบามากนะคะ อย่างที่เห็นเลย นี่เบามาก ปุ่มเปิดเดิมนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ โดยที่เราไม่ต้องดึงหรือกระชากให้หนักมือแล้วนะคะ แค่กดบีบแบบนี้ค่ะ ฝาท้ายก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลย อ่า ฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ แน่นอนค่ะ จุดเด่นของที่ร้านเราเนี่ย เราใช้เป็นตัวรีโมทเดิม ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ เราสามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันค่ะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะสามครั้ง ฝาท้ายก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลย ใช้เป็นของเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ นี่ เปิดก็เช่นกันค่ะ เปิดปิดได้เลยสะดวกสบายมากๆ ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ แน่นอนว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวเรนจะมาเตะปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะเซ็นเซอร์ของเราแม่นมากเลยนะคะ แน่นอนว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงใช้ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สามารถใช้เตะเปิดเตะปิดได้เลยด้านในฝาท้ายไฟฟ้ารถ Honda HRV นะคะ ก็จะมีเปิดปิดหน้าคนขับค่ะ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยตัวรีโมทนะคะ แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสินค้าดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า เครื่องเสียงลำโพง ฟิล์มกรองแสง หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าจะเป็น Line at JSPRO นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณค่ะ